สวัสดีครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
ก้องครับ
อ่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับรางวัล
เปลี่ยนสี
รางวัลอะไรลูกวันนี้
นี่ครับได้
ได้ Hottest Artist Award มาครับ
ครับผมครับก็อันนี้แบบว่าแบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่เราสองคนแบบได้ขึ้นมาแบบรับรางวัลเพราะพวกเราเคยแบบพูดมาตลอดว่า สักวันหนึ่งเราแบบอยากจะขึ้นมารับรางวัลก็วันนี้ก็ทำได้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนเลยครับที่แบบทำให้เราแบบได้รับรางวัลนี้นะครับก็ผมอยากให้มอบรางวัลนี้กับพี่ๆแฟนๆทุกคนเลยครับว่าเราทำได้แล้วนะ
เย้
อ่ะรางวัลนี้มันแบบเติมเต็มอะไรเรายังไงบ้างลูก รางวัลนี้มันแบบว่าทำให้เรา fulfill ยังไงบ้าง
อ๋อครับรางวัลนี้ทำให้เรา
ครับ
fulfill ยังไงบ้างก็
ครับก็ คือแบบที่ผ่านมาเราแบบทำงานกันหนักพอสมควรเลยครับเพราะแบบทั้งถ่ายซีรีส์อะไรด้วยก็รางวัลนี้ก็แบบเป็นหนึ่งในเครื่องการันตีว่าแบบว่าแบบมีคนเห็นแบบผลงานที่แบบเราตั้งใจทำมากขึ้นแบบมากขึ้นจริงๆครับก็
ครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับก็ถือว่ารางวัลนี้นะครับถือว่าเป็น feedback แล้วก็เป็นรางวัลของพวกเราแล้วกันครับในการที่แบบได้ทำงานมาแสนจะเหน็ดเหนื่อยครับผมแล้วก็แบบ
เหน็ดเหนื่อย
เหน็ดเหนื่อย
อืม
ครับแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยครับที่วันนี้ได้รับรางวัลครับก็ถือว่าแบบการที่เราแบบได้เหนื่อยมาแล้วก็แบบคุ้มแล้ว
ใช่ครับคุ้มค่าแล้วเราก็จะแบบตั้งใจ ทำผลงานดีๆออกมาต่อไปครับผม
ก็รางวัลนี้ก็เป็นแบบตัวสัญญาณเหมือนกันว่าจะทำให้เอ้ย เราอ่ะจะทำให้ได้ดีที่สุดกับในทุกๆงานนะครับ
เป็นไงล่าสุดเพิ่งกลับมาจากไป fan meet ต่างประเทศ
อ๋อใช่ครับก็เพิ่งบินมาถึงเมื่อวานนี้เลยใช่ไหมนะ
สองวันก่อนครับ
ใช่แหละ 2 วันก่อนครับผมก็ สนุกครับแบบได้ไปเจอแบบเพราะว่าเราก็เคยแบบพูดแบบเคยวิดีโอคอลกับพี่ๆแฟนๆเหมือนกันแบบในงานครับก็บอกว่าสักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบไปหาพี่ๆที่ประเทศบ้านเกิดของพี่เขาก็ พวกเราก็ทำได้แล้วครับก็ ดีใจที่แบบได้ไปหาพี่ๆทุกคนด้วยครับเพราะแบบพี่ๆบางคนอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสมาเจอเราแบบตัวเป็นๆก็อาจจะแบบดูทางแบบโซเชียลหรือแบบวิดีโอคอลมาแต่ก็ แบบครั้งนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราแบบได้ไปเจอพี่ๆแฟนๆมากขึ้นครับผม
ครับดีใจมากๆเลยครับที่แบบได้ไป ที่ประเทศของเขาครับแล้วก็แบบได้ไปในเมืองของเขาด้วยก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยได้เจอแบบพี่ๆแฟนๆแบบชาวจีนแบบเยอะมากๆเลยแล้วแบบคือแต่ละคนก็คือแบบอุ๊ยมีหน้าใหม่ด้วยอย่างงี้ที่แบบเราไม่ได้เจอกันครับก็รู้สึกว่าแบบเป็น
ใช่
experience ที่ดีมากๆแล้วคืออากาศที่นั่นน่ะเย็นมากๆเลยครับ
ใช่รอบที่ไปรอบนี้อากาศเย็นมาก
ใช่คือแบบพี่ๆแฟนๆที่นั่นก็แบบรักเรามากๆแล้วแบบเราได้รับรู้ถึงแบบความรักจากพี่ๆเขาครับไม่ว่าจะเป็น fan project หรือแบบของขวัญที่พี่เขาให้หรือว่าแบบเสียงกรี๊ดที่เขาแบบได้ส่ง
เนี่ยก็เดินสายทัวร์ fan meet หลายประเทศเลยมันแบบได้รับประสบการณ์ต่างๆอะไรยังไงบ้าง
เฮ้ยคืออย่างแรกเลยครับคือเรื่องอาหารครับเพราะว่าแต่ละเมืองแต่ละประเทศเนี่ยก็คืออาหารแบบว่าเขาจะแบบโดดเด่นแตกต่างกันเหมือนกันก็แบบ เราก็ได้ไปชิมอาหารในหลายๆที่ครับหลายๆรสชาติด้วยแล้วก็แบบพี่ๆแฟนๆก็แบบได้เจอพี่ๆแฟนๆมากขึ้นเพราะได้ไปหลายประเทศก็เจอพี่ๆแฟนๆของแต่ละประเทศด้วย แล้วได้แบบ เรียกว่าไงแบบปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนั้น
ครับที่แบบที่ผมได้ไปมานะครับแบบที่พวกผมได้ไปมานะครับก็รู้สึกว่าแบบคือมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเดิมเลยครับก็คือความอบอุ่นแล้วก็ความรักที่
ๆใช่
พี่ๆแฟนๆแบบให้พวกผมมาครับซึ่ง มันรู้สึกว่าแบบการที่เราได้ไปต่างประเทศหรือแบบไปที่ในที่ที่ใหม่เนี้ยเราก็แบบอาจจะเกร็งนิดนึง
ใช่เพราะแบบอาจจะเป็นที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่
ใช่ครับแต่ว่าแบบพอเราแบบได้ไปเจอพี่ๆเราก็แบบได้ไปรับความรักจากพี่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ fan project แบบเป็นจอ food support เสียงกรี๊ดของพี่เขาหรือว่าแบบภาพรวมเลยครับแบบการเล่นเทรนอะไรพวกนี้ก็แบบทำให้เราแบบอุ่นใจมากขึ้นแล้วก็แบบสบายใจในการที่แบบทำ
จริง
fan meet หรือทำ fansign กับพี่ๆเขา
ภาษาแล้ว skill เราอัปเกรดขึ้นมาเลยไหม
ก็แบบได้ฝึกพูดภาษาจีนแบบภาษาเวียดนามอะไรแบบเหมือนกันครับตอนนั้น นี่ฮาวเนี่ย
อุ้ยเรามาแบบ ทักทายแบบภาษาจีนกันนะครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
大家好，我是โทมัสจงสิงขาย
我是ก้องชื่อ春荣
ชิกุล่าชิกุล่าแปล่ว่าแบบเหมือนกับว่าหลังจากงานจบแล้วอย่างเงี้ยครับก็บอกว่าอุ้ยแบบ
อ่าใช
เจ๋งมากเลย
ใช่
ครับ
อ่ะแต่ว่ายังมีแผนจะไปแบบหาพี่ๆแฟนๆอีกหลายประเทศใช่ไหม
อะไร โอ้ยใช่ครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้จริงๆมันมีแบบว่า
ครับ
คือผมเห็นใน list แล้วเห็นในแบบว่าในตารางงานคือเยอะมาก
แต่ไม่สามารถ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรบอกพูดอะไรได้บ้างอ่ะฟิลิปปินส์
ญี่ปุ่น
Japan
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับหมดแล้ว
มีอีกหลายๆที่ละกัน
มีอีกหลายๆที่แล้วกันครับก็
ให้รอติดตามให้แฟนๆรอติดตามใน official
ใช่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 
อ่า อ่ะสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อยสิ ฝากแฟนๆหน่อยให้มาเจอกัน
ครับ
ได้ครับ
ครับก็ อย่าฝากพี่ๆแฟนๆทุกท่านนะครับแบบเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมก็วันนี้พวกเราได้ ของขวัญกลับบ้านมาด้วยครับเพราะว่าแบบพี่ๆแฟนๆแบบ ได้ช่วยพวกเราแล้วก็แบบทำให้พวกเราได้ รางวัลอันนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับก็ในอนาคตหวังว่าเราจะ มีโอกาสได้เจอกันอีกบ่อยๆนะครับแล้วก็ อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้า ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI และ YouTube ช่อง Mandee Channel ครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝาก Magic Lover นะครับตอนนี้มี pilot แล้วแล้วก็ขอฝาก Unknown Lover ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากพวกเราโทมัส-ก้องด้วยนะครับก็สามารถติดตามแบบผลงานหรือว่างานต่างๆได้นะครับทาง X ของ Mandee Channel นะครับ ดูมันดีทีวีครับผมขอแก้ ครับเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย